เก้าข้อในกฎหมายนะหนึ่งรักษาความสะอาดสองบำรุงทางน้ำ ทางบก สามรัก รักษาความสะอาดถนน ทางเดินสาธารณะกำจัดขยะมูลฝอยสี่ป้องกัน ระงับโรคติดต่อห้าให้มีเครื่องใช้ดับเพลิง หกจัดการส่งเสริมการศึกษาเจ็ดพัฒนาสตรีแปดบำรุงศิลปะประเพณีมีหน้าที่เขาแค่นี้กฎหมายกำหนดแต่พอเป็นเทศบาลเมือง มีหน้าที่เพิ่มเข้าไปอีก สิบแปดเรื่อง นะครับสิบแปดเรื่องเนี่ย บังคับให้ให้เทศบาลเมืองต้องทำนะครับต้องทำหนึ่ง อ่า อ่าข้อหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องระบุไว้ในมาตราห้าสิบก็คือเมื่อกี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นสองเนาะ ต้องมีน้ำสะอาดหรือการประปาอันนี้ต้องมีแล้ว ให้มีโรงฆ่าสัตว์ที่ประหลัดพูดถึงให้มี สถานที่ทำการพิทักษ์รักษาผู้เจ็บป่วยไข้ อันนี้เรามีแล้วสาธารณสุขนะ ให้มีการบำรุงทางน้ำอันนี้ทางน้ำเราไม่มีเราไม่มีการสัญจรทางน้ำเนาะอันนี้มันโดยสภาพพื้นที่อันนี้ไม่เป็นไร หกให้มีการบำรุง ส้วมสาธารณะ มีอย่างอย่างอันนี้ต้องทำนะครับ ให้มีการบำรุงไฟฟ้าหรือแสงสว่างอื่น และให้มีการ มีโรงรับจำนำนะครับ ให้มีท่าเทียบเรืออันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ให้มีสุสานฌาปนกิจนะครับให้มี ให้ให้ส่งเสริมการทำมาหากินของราษฎรให้ส่งเสริมทำมาหากินนะครับ ให้มี ข้อต่อไปให้มีการสงเคราะห์มารดาและเด็กอันนี้ หน้าที่นี้ยังไม่ค่อยได้ทำนะครับ ให้มีโรงพยาบาล นะให้มีและปรับปรุงโรงพยาบาลเนี่ย เรามียังโรงพยาบาลเป็นของไม่ใช่ของเทศบาล นะครับเนี่ยอาจจะเป็นภารกิจที่เราต้องทำต่อนะครับ ให้มีสาธารณูปการอันนี้กล่าวโดยรวมแล้ว และให้มีสาธารณสุขอันนี้เรามี ให้มีโรงเรียนนะให้ให้ตั้งและบำรุงโรงเรียนอาชีวศึกษาเคยมียังไม่มี
จุดๆต่อมๆหรือเปล่า เพราะเคยรู้มาว่าถ้ายกเป็นเทศบาลเมืองแล้วจะโดนยุบ ตำแหน่งใช่ไหมครับ ถ้าไปถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกไม่ได้ผมตำแหน่งผมต้องอยู่ จู่ๆเป็นเทศบาลนายกปั๊บตำแหน่งผมต้องไปเรื่องอะไรผมเห็นด้วยอะไรประมาณนี้ชาวบ้านเองก็อาจจะสงสัยว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย หลายคนอาจจะบอกว่า เริ่มเริ่มไปเริ่มไปอารมณ์เริ่มมา หลายคนอาจจะ สงสัยว่าฉันต้องรับภาระเพิ่มขึ้นตาม บ้านที่มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าต้องจ้างคน อะไรเยอะขึ้นหรือเปล่าต้องมาดูแลรักษาความสะอาดเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอยากได้มันมากขึ้นกว่าเดิมไม่พื้นที่เท่าเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมคนอยู่เหมือนเดิมภาษีทุกอย่างแต่การจัดสรรเนี่ยจากเดิมเนี่ย ทั้งเทศบาลเอาเลขกลมๆนะไม่ต้องไม่ต้องเอาเลขเลขกลมๆก็ทั้งประเทศเทศบาลมีประมาณสองพัน สองพันมันเป็นเทศบาลนครเนี่ยประมาณหลักสิบก็ประมาณเลขกลมๆก็ประมาณห้าสิบห้าสิบแห่งเทศบาลเมืองเนี่ยสักประมาณสักสี่ร้อยแห่งเทศบาลตำบลประมาณสักพันเจ็ดประมาณเนี้ย นะครับทีนี้เงินเนี่ยมันจะได้ก้อนเท่ากัน นครก็ได้ไปหนึ่งพันบาทสมมตินะ เมืองก็หนึ่งพันบาท ตำบลหนึ่งพันบาทแต่ตำบลเนี่ยตัวหารมันคือพันเจ็ดไง หนึ่งพันบาทหารพันเจ็ดได้ไม่ถึงบาทครับ แต่เทศบาลเมืองเวลาหารเนี่ยมันหารยังไงครับหารสี่ร้อยได้สองบาทกว่า เทศบาลนครหารอะไรครับหารห้าสิบห้าสิบหารหนึ่งพันได้ยี่สิบบาทมันก็ได้เยอะขึ้นประมาณเนี่ย มีมันมีหน้าที่อยู่สองอย่างนะเทศบาลไม่ว่าเมืองนครหรือหรือหรือตำบลเนี่ยมันมีหน้าที่ต้องทำต้องทำกับหน้าที่ต้อง เออหน้าที่อาจจะทำอาจจะทำนี่คือกฎหมายบอกว่าอาจจะนี่คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ผิด แต่ต้องทำนี่ไม่ทำไม่ได้คือไม่ทำแล้วผิด เช่น เขาบอกว่าให้ทำทางระบายน้ำอย่างเงี้ยเทศบาลไม่ทำไม่ได้นะ เห็นน้ำมันท่วมอยู่ไม่ทำไม่ได้ เมื่อก่อนเนี่ยเทศบาลตำบลเนี่ยผมมีเวลาไม่มากนะสักห้านาทีสิบนาทีพอนะ เดี๋ยวทำอย่างอื่นอา อาจจะทำโรงฆ่าสัตว์แต่เทศบาลหนองบัวเนี่ยอาจจะนะเมื่อก่อนกันว่าอาจจะนะ ผลปรากฏว่าหนองบัวเนี่ยทำไปแล้ว นี่คือโรงฆ่าสัตว์ประปาอาจทำแต่พอเป็นเทศบาลเมืองต้องทำ สิ่งที่เราไม่มีตามเทศบาลเมืองนี้ก็คือว่า ยกตัวอย่างนะ โรงรับจำนำยังไม่มี พอเป็นเทศบาลเมืองมันต้องมี เราเปรียบเทียบกับท่าตะโกนะท่าตะโกเนี่ยเป็นเทศบาลเทศบาลตำบลเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ก็มีก็มีโรงรับจำนำนะอันนั้นคืออาจจะทำก็ทำได้